นี้ก็แชร์ตั้งชื่อหัวข้อว่า กับดักความอยากนะครับ โอเค ความอยากนี่ไม่ต้องสืบเลย ทุกคนมีแน่นอน แต่คนนี้มีแล้วจะปฏิบัติกับเขาควบคุมกับเขายังไงให้มันเกิดความพอดีอันนี้ลำบากนิดนึง นะฮะ ก็เหมือนกับความอยากมันเกิดจาก เขาเรียกว่าผมเรียกว่าเป็นกับดักความอยากเลย แต่จริงๆมันก็ มีต้นสายปลายเหตุมาหลายเรื่อง โอเค แรงบันดาลใจก่อนแล้วกันนะฮะ แรงบันดาลใจในการพูดเรื่องกับดักความอยาก หรือบางคนเขาก็พูดกับดักโซเชียล หรือที่มาของโซเชียลเนี่ย ก็มาจากที่ได้มีโอกาสไป ทานอาหารนะฮะ เมื่อวานนี้ก็เป็นร้านเปิดใหม่ที่ใหญ่โตอลังการมาก นะครับ ก็คือมาจากโซเชียลแหละครับ แล้วก็ภรรยาเป็นคนเล็งไว้ หลายวันแล้ว แล้วเราก็ คิดว่า เอ้ย เดี๋ยวเราไปกันเนาะ แล้วที่ผมโดนจริงๆ ก็คือสถาปัตยกรรมในการสร้างอาคารเขาเนี่ย ก็เป็นสถาปัตยกรรมจีนที่ส่วนตัวแล้วมีความชื่นชอบ ด้วยความโบราณ ด้วยความ มีความนุ่มลึกในการออกแบบมากมายนะครับ แม้สีสันแดงกับทองมันจะเยอะไปสักนิดนึงก็แล้วแต่ และด้วยความที่เขาดูท่าทางจะใช้งบประมาณเยอะมากๆ พอสมควรเลยทีเดียว ทั้งภายนอกและภายในนะครับ ก็เลย เอ๊ะ พลาดไม่ได้ที่ต้องไป แล้วก็ที่แน่นอนภรรยาเขาก็เล็งอาหารไว้ เป็นหม่าล่า ซึ่งเขาชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วกับลูกชายนะครับ เราก็เลยต้องไป คราวนี้เราก็เลย ผมก็เลยคิดถึงประเด็นนี้ขึ้นมาว่า เอ๊ะ อันนี้คือกับดักความอยากของเราหรือเปล่า หนึ่งในการกินของเรา ซึ่งครอบครัวเราจริงๆเราก็ชอบการทานอยู่แล้วนะครับ ถ้ามีโอกาสเราก็จะไปทาน คราวนี้จุดแรกที่เราคิดว่าเป็นกับดักทำให้เราลำบากหรือเปล่า หรือว่ามันโอเคเหมาะสมเนี่ย เราลองมาแชร์กันแล้วกัน สิ่งแรกที่ไปคือคนเยอะมาก คราวนี้พอคนเยอะก็เกิดการรอคิว ซึ่งนานมากๆนะครับ ผมไปเป็นคิวที่ เจ็ดสิบเก้า ผมไม่แน่ใจว่าไปในนับจากหนึ่งหรือเปล่าเนาะ แต่ก็เอาเป็นว่าเบอร์ เจ็ดสิบเก้า แล้วเขาก็จะมี A มี B อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็คงจะแยกเป็นโต๊ะใหญ่โต๊ะเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะ เอาเป็นว่าเรารอด้วยกันสิริรวมแล้ว สองชั่วโมงกว่า ซึ่งคาดว่าในรอบหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย เป็นการรอคอยการกินอาหาร หรือการรอคอยอะไรสักอย่าง ซึ่งนานที่สุดก็ว่าได้ในรอบหลายปีเลยนะ ผมคิดว่าน่าจะสัก ห้าปี สิบปีต้องมีเลย ที่เราจะไม่ได้มีโอกาสไปรออะไรทำธุระอะไรที่มันนานขนาดนี้ แต่อันนี้ก็ต้องขอบคุณตัวเองเหมือนกันเนาะ ที่มีความตั้งอกตั้งใจครอบครัวเรา อยากได้อยากทำอะไรแล้ว แล้วก็อยากกินแล้วก็ได้กิน เพราะเราก็จะรอจนมาถึงคิวของเรา จะเป็นมันจะเป็นกับดักหรือยังนะครับ เมื่อเราไปถึงสถานที่ก็ถือว่าดี โอเค บริการก็ดีนะฮะมารสชาติอาหารหน้าตาดีมาก และทานเข้าไปแล้วก็ดีด้วย ก็รู้สึกก็โอเคนะครับ มีดนตรีเล่นด้วยครับมีปู่เจิ้งเล่นด้วย ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมาก ปุ๊บ กินเสร็จอิ่มอร่อยปุ๊บพอหมด เช็คบิล เราจะเริ่มรู้สึกจริงๆ เริ่มรู้สึกตั้งแต่ตอนสั่งแล้วว่า เอ๊ะเป็น à la carte ที่นี่เนี่ยมันสูงนะ มันไม่ได้มีบุฟเฟ่อะไรอย่างที่เราชอบชอบกัน กินให้มัน คุ้มๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็เป็น à la carte ซึ่งเราก็เล็งๆไว้แล้วว่าเอ๊ะมันแพงเหมือนกันเนาะพอเช็คบิลออกมาแล้วโอเค เราไม่ได้พูดถึงยอดแล้วกัน เอาเป็นว่าเราก็มองว่าเอ๊ะมันเยอะ คราวนี้พอมันเยอะมันมากเราเริ่มคิดแล้วเอ๊ะไอสิ่งที่เรามาเราโดนกับดักมาหรือเปล่า กับดักของโซเชียลเรียกมา ความอยากของเราต้องการทะยานอยากมา แล้วทำให้เราต้องเสียเงินเยอะหรือเปล่า แล้วก็เกิดเริ่มเกิดการเปรียบเทียบแล้วไอ้ตรงเนี้ยผมคิดว่ามันอาจจะเป็น toxic นิดนึงนะโดยการส่วนตัวเนาะถ้าเรา เอ่อไปทานที่ไหนอย่างไรจะถูกจะแพง ในสถานที่นั้นน่ะเราอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับที่อื่น เราต้องดูในความคุ้มค่าของมันนะโดยส่วนตัวเนาะถ้าเกิดว่าที่นั่นเนี่ยมันคุ้มค่าของมันเองแล้วเขาลงทุนขนาดนี้บริการฝึกฝนพนักงานมายอดเยี่ยมอาหารสะอาดรสชาติดีทุกอย่างภาพรวมเรา happy กับมัน เราก็น่าจะโอเคแล้วแค่ว่าโอเคราคามันอาจจะสูงแต่ถ้ามันสมกับ สถานที่สมกับสิ่งที่มันเป็นมันก็น่าจะโอเคนะฮะเราอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับที่นู่นที่นี่มันเปรียบเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วแต่คราวเนี้ยพอเรามาเราเหมือนถูกกับดักที่อู้แพงไปเราจะไม่กินอะไรอย่างเงี้ยไอ้สิ่งนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เอ่ออยากจะให้แยกแยะว่าเราคงไม่ได้สามารถจะไปนั่งรอหรือกินหรูอยู่สบายอย่างนั้นได้ทุกวันเราก็ต้องทำความเข้าใจว่าโอเคนี่เป็นโอกาสพิเศษนี่เป็นการซื้อประสบการณ์นะมันน่าจะดีกว่าที่เราจะเหมือนกับโดนตกหลุมกับดักอะไรอย่างนั้นนะครับ กับดัก ความอยากเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่เป็นความคิดส่วนตัวเนาะถ้าเราอยากมันแล้วเราจดจ่อกับมันมากเกินไปหรือใช้เวลาอยากกับมันนานเกินไปจนทำให้มันเกิดความทุกข์ไม่ได้อยู่กับปัจจุบันมองไปแต่อนาคตว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะได้นะเมื่อไหร่จะถึงนะเมื่อไหร่จะอย่างงู้นอย่างงี้นะอันนั้นก็คือโดนกับดักแล้วแต่ในท้ายในระหว่างเดียวกันถ้าไอ้สิ่งที่เราอยากได้นั้นนะมันเหมือนกับเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราทำให้มันเกิดได้แล้วเราก็ไม่ทุกข์กับมันมากคือกำหนดเวลาคิดถึงมันอาจจะไม่ได้คิดตลอดเวลาแค่เออฉันจะคิดถึงเรื่องนี้ความอยากของฉันวันละครั้งมันก็อาจจะเกิดเป็นประโยชน์ก็ได้ นะครับอะไรก็แล้วแต่จริงๆอยากจะเล่าสองเรื่องในความอยากส่วนตัวแต่วันนี้เล่าเรื่องอาหารเรื่องเดียวก็จบซะละเอาเป็นว่าสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่เป็นสายกินสายกินจุกๆอะไรก็แล้วแต่มีความสุขกับการกินนะครับอย่าไปเสียดายมันเพราะบางทีเนี่ยหลายคนนะที่เก็บเงินมาทั้งชีวิต เก็บมายันแก่เพื่อที่จะไปกินอะไรของดีๆ ก็ไม่ได้กินเพราะฟันไม่มีให้กินแล้วฟันร่วง หรือเบาหวานขึ้นความดันมากินอะไรไม่ได้ บางทีเรางกไปหรือว่าเราประหยัดไปมันก็ไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์ในอนาคตเท่าไหร่นะครับ เราอยู่กับมันแล้วก็ใช้ชีวิตที่พอดีกับมัน หาความพอดีให้ตัวเองให้เจอมันก็น่าจะมีความสุขได้ให้กำลังใจทุกคนครับ